ปฏิบัติการธนาคารขยะรีไซเคิลรวมพลังลดโลกร้อน โอ้ยนี่มันห้องเก็บของหรือห้องเก็บฝุ่นกันแน่ล่ะครับคุณครู
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
ของก็เยอะแยะเลย
เอานะถ้าเราช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จนะจ๊ะครูว่าเรารีบลงมือกันเถอะจ๊ะ
ครับ
อ่าครับ
เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าเฮ้ยเล่เฮ้ย
อ่า
เฮ้
เออ
เฮ้ยเล่เฮ้ย ฮะกล่องเนี้ยหนักไม่เบาเลยนะครับ
อ่า ใช่จ้ะกว่าครูจะยกออกไปได้แทบแย่น่ะ
จึ๊บ
แล้วปอนไปเก็บขยะที่ครูกับเพื่อนๆทิ้งไปแล้วเข้ามาอีกทำไมล่ะจ๊ะ
ฮะ อ้าวก็ปอนเห็นว่ามีของต้องหลายอย่างที่ยังใช้ได้นี่ครับครู แค่แค่นิดๆหน่อยๆเอง
นิดเดียวตรงไหนฮะปอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อุตส่าห์ของไปตั้งเยอะแล้วอ่ะหาย
ใช่อะเปลืองแรงชะมัดเลย
เอองั้นส่วนที่เหลือปังปอนต้องขนไปทิ้งคนเดียวเข้าใจหืม
เออไปกันเถอะ
อ้า ว เฮ้ย ขวดน้ำพลาสติกนี่ก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นี่นะ อ่าอันนี้ก็ใช้ได้ ฮะใครอะ เฮ้ยสงสัยหูจะฝาด
ชิว พอได้แล้วฉันแพ้ขนไก่
เฮ้
เย้ยโอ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 ้ย
ยจะพูดพูดได้
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย หยุด stop นะบัด now เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ ห้ามปอนไว้ทำไมอ่ะ
อืมไม่ห้ามได้ไงเล่ารู้ไหมว่าเรารอคนที่จะมาสนใจของที่ถูกทิ้งพวกนี้มานานแค่ไหนแล้วแต่ในที่สุดเราก็ได้เจอปอนจนได้ นิ้วสั้นชี้ไม่ได้
เอ๊ะแล้วรอนานแค่ไหนล่ะฮะ
ก็สักแปดปีสิบเดือนกับอีกห้าวันน่ะยัยจะนานแค่ไหนก็ช่างเหอะ ปอนรู้ไหมว่าตอนนี้ขยะกำลังจะล้นโลกแล้วนะเพราะคนเอาแต่ทิ้งขยะโดยที่ไม่เคยสนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวเลยสักนิดเดียวอะ
อืมปอนก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แล้วรู้ไหมว่าขยะพวกนั้นเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดีเลยนะ แถมขยะบางอย่างก็ไม่สามารถย่อยสลายได้อีกด้วยอย่างกล่องโฟมพวกนี้ไงอืม
งั้นปอนก็ต้องอยู่กับกล่องโฟมพวกนี้ไปตลอดชีวิตเลยเหรอเนี่ย งามเอ้ย ไม่เอาอะแล้วเราจะทำไงกันดีล่ะฮะพี่กระปุกตาย
อืมสิ่งที่เราทำได้ก็คือช่วยกันลดขยะโดยเริ่มจากการลดการใช้หรือที่เรียกว่า reduce อย่างการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกยังไงล่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
และต่อมาก็คือการ reuse คือใช้วัสดุซ้ำให้คุ้มค่าก่อนที่จะทิ้งไป
อ๋อเหมือนที่ปังปอนวาดรูปที่ต้นฉบับพ่อตายตรงที่ว่างๆใช่ไหมฮะ
อืมก็ถือว่าเป็นการใช้กระดาษให้คุ้มค่าทั้งสองหน้าก่อนที่จะทิ้งนะ
โอ้ยพ่อตายไม่ทิ้งหรอกฮะเพราะต้องเอางานไปส่ง
นี่อะไรเนี่ยวาดอะไรมาฮะ ผมไม่ได้วาดนะ ปอนนะครับปอนคือ ผมไม่ได้ทำ และสุดท้ายก็คือการรีไซเคิล หรือการนำวัสดุที่เคยใช้แล้วไปแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่นขวดแก้ว กระดาษพลาสติกหรือโลหะ ที่ปกติต้องใช้เวลาย่อยสลายถึงหนึ่งร้อยปี และที่สำคัญขยะรีไซเคิลยังทำให้เรามีรายได้ด้วยนะ
โอ้ยตาลุกวาว ได้เงินด้วยเหรอฮะ
แหมไม่ค่อยจะงกเลยนะครับปอน จริงๆแล้วน่ะไม่ยากหรอกก็แค่ปอนแยกขยะแล้วก็เอาไปขายให้กับซาเล้งรับซื้อของเก่าอ่ะ
ฮ่าเย้เย้ปอนจะมีเงินซื้อขนมเพิ่มแล้วเย้เย้ อ้าวแล้วปอนจะขนขยะพวกนี้กลับไปได้ยังไงล่ะฮะพี่กระปุกตาย
ครูมีวิธีจ้า
ฮะคุณครูเฮ้ยมาเมื่อไหร่เนี่ย เอ๊ะแล้วครูไม่ตกใจเหรอครับที่เห็นพี่กระปุกตายพูดได้
ตกใจสิจ๊ะแต่ว่าตกใจน้อยกว่าคู่นี้นะ
อา
จะ
อาหงจะเป็นลม
เป็นลม พอครูได้ฟังเรื่องที่ปอนคุยกับพี่กระปุกต่าย ไอเดียเกี่ยวกับการทำธนาคารขยะรีไซเคิลก็พุ่งกระฉูดขึ้นมาปั๊บเลยล่ะจ้า
ธนาคารขยะเอาขยะไปฝากแล้วก็ได้ดอกเบี้ยกลับมาเป็นขยะเหรอครับแล้วจะฝากไปทำไมอ่ะปอนไม่เห็นว่าจะดีตรงไหนเลยนะครับคุณครู
เฮ้ยไม่ใช่อย่างที่ปอนคิดสักหน่อยจ้าการที่เราตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลที่โรงเรียนก็เพื่อให้นักเรียนมาสมัครสมาชิกแล้วก็นำขยะรีไซเคิลมาฝากซึ่งทางโรงเรียนก็จะนำขยะไปขายแล้วก็เอาเงินมาแบ่งให้นักเรียนที่ฝากและแบ่งเงินอีกส่วนเป็นกองทุนหรือใช้ในกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียนยังไงล่ะจ๊ะ ฮ่าเยี่ยมไปเลย ใช่จ้ะยังมีอีกนะธนาคารขยะยังช่วยปลูกจิตสำนึกในการคัดแยกขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยลดปริมาณขยะแถมยังนำรายได้มาตั้งเป็นกองทุนสนับสนุนการศึกษาหรือกิจกรรมอื่นๆและเป็นการสร้างรูปแบบการจัดการขยะโดยเยาวชนเป็นส่วนร่วมจ้ะ
โอ้โห มีประโยชน์เยอะจัง
นี่ครูแค่ยกตัวอย่างนะจ๊ะ
นอกจากนี้เรายังช่วยลดขยะด้วยการนำขยะไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
หรือจะเอาไปทำเป็นก๊าซชีวภาพเพื่อใช้กับเตาแก๊สแทนแก๊สที่เราต้องซื้อ
อ่าปังก็ทำแก๊สชีวภาพได้ครับ อึ๊บ โล่งสบาย
โอ้ยจะเป็นลม
ค่อยยังชั่วหน่อย ลิงว่าเราคุยเรื่องอื่นกันเหอะกล่องปังปองจะปล่อยแก๊สอีกรอบนึงอ่ะ
ใช่ใช่อ่ะมาพูดเรื่องธนาคารขยะกันต่อดีกว่า
แล้วคุณครูจะให้ใครดูแลธนาคารขยะเหรอครับ
ก็พวกเราทุกคนนี่แหละจ้า
เย้
เย้สนุกจังเลย
อ่าเย้เย้เย้
เอ่อครูจะให้กระปุกต่ายเป็นผู้จัดการนะ
ครับผม
เอ่อส่วนครูก็จะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ประสานงานกับร้านซื้อของเก่าส่วนเล่งเป็นเจ้าหน้าที่คัดแยกและชั่งน้ำหนักขยะนะจ๊ะครับ ส่วนหงก็บันทึกรายละเอียดของขยะว่าเป็นประเภทไหน
ค่ะคุณครู
เดี๋ยวครูจะให้เก๋ไปเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีเอ่อเรื่องเอกสารการเงินสรุปยอดฝากถอนรายจ่ายของธนาคารทุกวัน ส่วนปังปอนครูจะให้ดูแลการฝากถอนแล้วก็คิดเงินขยะที่นำฝากนะจ๊ะ
รับทราบครับ
เพื่อให้ง่ายก่อนการนำไปทำอะไรต่อเราจะแยกขยะออกเป็นประเภทประเภทนะจ๊ะ
แล้วถ้าธนาคารไม่มีที่เก็บขยะแล้วครับคุณครู
ก็เอาไปไว้ที่ห้องพักครูไงล่ะเล่ง
จะเก็บไปไว้ทำไมก็เรียกร้านรับซื้อของเก่ามาสิจ๊ะเอาล่ะถึงเวลาลงมือกันแล้วนะ
เย้
เย้ เข้าแถวให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็อย่าลืมกรอกชื่อชนิดขยะให้ครบนะครับ
อ่ามีขวดแก้วสองกิโลแล้วก็กะหล่ำอีกครึ่งกิโลนะ
เออ
เรียบร้อยอ่ะคิดเงินเลยปังปัง
อ่าสิบสี่บวกยี่สิบสี่รวมเป็น สี่สิบสองบาท วันนี้ปอนยังไม่ได้ฝากขยะเลยขอแบ่งตังค์บ้างสิ
ไม่ได้หรอก
แค่นี้ก็ทำเป็นงก
ห้ามเจ้าหน้าที่รีดไถสมาชิกเป็นอันขาด
ขอแบ่งหน่อยเดียวเอง
เอาขยะมาฝากกันเยอะๆนะครับ
ทำไมหงไม่ยอมให้ปอนถอนเงินน่ะ
ถอนได้ยังไงยังไม่ทันได้ฝากเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยฝากคืนนะวันนี้ขอถอนเงินก่อน
ไม่ได้
นะนะหงคนสวย เอียงเอียงเย็นแล้วจ้า เย็นแล้วจ้า
เงินหาย
เงินหาย ใช่ค่ะ
ดูละเอียดหรือยังจ๊ะ
ตรวจบัญชีหลายรอบแล้วค่ะ
ในฐานะผู้จัดการขออาสาช่วยเก๋ตรวจสอบดูอีกทีนะครับ
ครูด้วยจ้ะเอาพวกเราช่วยด้วยครับ
พวกเราช่วยด้วยค่ะ อ๋อ มีคนช่วยเยอะแล้ว ปอนคงไม่ต้องช่วยแล้วเนาะ ขอตัวนะครับ
ไม่ได้ ไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยอืม
ไหนหรอเต็งหรือเปล่าอ่ะ เอาให้ถูกๆนะ ห้ามผิดเด็ดขาด
อ้าเจอแล้ว นี่ลายมือปอนใช่ไหม
ครับ
เหรอจ๊ะอย่างนั้นสามสิบบาทลบกับเก้าบาทเป็นเท่าไหร่เหรอจ๊ะปอนหืม
สามสิบเอ็ดไงครับ หมูมาก
อืม ก็เพราะเจ้าหน้าที่คิดเงินผิดแบบนี้ไงเงินถึงหาย
ไม่ใช่แค่ใบนี้นะครับนี่ก็ด้วย
งั้นปอนขอลาออกจากตำแหน่งชั่วคราวนะครับ ไปแล้วครับ
ฮะเออเออหืมงงเออ เออเออคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆเหรอ
อ่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะปังปอน
คุณครูก็จับปอนไม่ได้สิครับ
ถ้าจับได้แล้วก็โดนแน่
จ้างให้ก็จับไม่ได้จ้างให้ก็จับไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยอย่าหนีนะ